มีอะไรอยู่ด้านนอกของจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ของ NASA ตรวจพบสิ่งผิดปกติที่เรียกว่ากระแสแห่งความมืดในจักรวาลของเรา จุดเริ่มต้นของจักรวาล มีอะไรอยู่ด้านนอกของจักรวาล นั่นเป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างสงสัย ขณะที่นักวิทยาศาสตร์จาก NASA กลุ่มหนึ่งเชื่อว่าพวกเขาได้สัมผัสถึงอิทธิพลของบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากจักรวาลที่เราสามารถมองเห็นได้เข้าให้แล้ว เมื่อประมาณ 13,800 ล้านปีก่อน ทุกสิ่งที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ถูกอัดแน่นอยู่ที่จุดเล็กๆ ที่มีความหนาแน่นและพลังงานสูง จากนั้นจุดเล็กๆนี้ก็ระเบิดตูมออกมาในเหตุการณ์ที่เรารู้จักกันในชื่อ Big Bang พลังงาน ความร้อน และสสารได้ถูกปลดปล่อยออกมา ก่อให้เกิดจักรวาลที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ผู้นำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพ เชื่อว่าจักรวาลนั้นคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดกาล แต่การค้นพบของเอ็ดวิน ฮับเบิลในปี 1929 ก็ได้เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราไปตลอดกาล ฮับเบิลพบว่าจักรวาลกำลังขยายตัว กาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลออกไป ก็กำลังเคลื่อนตัวออกไปจากเราด้วยความเร็วที่สูงกว่ากาแล็กซีที่อยู่ใกล้ นี่แสดงให้เห็นว่าจักรวาลไม่เพียงแต่ไม่คงที่ แต่ยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วประมาณ 73 กิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซก แต่คำถามยังคงอยู่ มีอะไรอยู่นอกจักรวาลนี้หรือไม่ จินตนาการถึงการผจญภัยที่ไร้ขอบเขต การสำรวจอันลึกลับที่อยู่เหนือขอบเขตของสิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ สิ่งมีชีวิตอาจมีวิวัฒนาการไปในทิศทางที่เราไม่สามารถจินตนาการได้ หรืออาจเป็นเพียงความว่างเปล่าที่รอให้เราไปค้นพบมัน จักรวาลที่สังเกตได้ ตั้งแต่จักรวาลถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อ 13,800 ล้านปีก่อน ซึ่งเราได้ตัวเลขนี้มาจากการวัดรังสีพื้นหลังไมโครเวฟคอสมิก มันเป็นแสงแรกที่เดินทางมาจากเหตุการณ์ของ Big Bang นักดาราศาสตร์และนักฟิสิกส์ต่างเฝ้าตรวจวัดแสงนี้เพื่อทำความเข้าใจต้นกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาล การมองเห็นได้จำเป็นต้องมีแสง นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าโฟตอนหรือหน่วยของแสงที่เก่าแก่ที่สุดเดินทางมาไกลกว่า 93,000 ล้านปีแสง ตัวเลขและหน่วยวัดดังกล่าวอาจทำให้คนทั่วไปสงสัยที่จักรวาลของเรามีอายุ 13,800 ล้านปี แต่ขนาดของมันกลับกว้างไกลถึง 93,000 ล้านปีแสง ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะการขยายตัวอย่างรวดเร็วของจักรวาลนับตั้งแต่ Big Bang ความเร็วในการขยายตัวนี้ทำให้กาแล็กซีที่อยู่ไกลสุดดูเหมือนกำลังเคลื่อนที่ออกไปจากเราเร็วกว่าแสง สิ่งนี้ไม่ได้ขัดกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ที่ระบุว่าไม่มีสิ่งใดสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงได้ เพราะในความเป็นจริงแล้วกาแล็กซี่เหล่านั้นไม่ได้เคลื่อนที่ แต่เป็นพื้นที่ระหว่างวัตถุต่างๆที่ขยายตัวออกไปทำให้ระยะห่างระหว่างกาแล็กซี่เพิ่มขึ้นด้วยอัตราที่เร็วกว่าแสง ด้วยเหตุนี้เราจะสามารถมองเห็นแสงแรกของจักรวาลที่เดินทางมาไกลกว่าอายุจริงของมันได้ และนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า จักรวาลที่สังเกตได้ มาคัส ชอ อดีตนักดาราศาสตร์วิทยุจากสถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนียกล่าวว่า กาแล็กซี่เหล่านั้นมีอยู่ในทรงกลมที่มีศูนย์กลางอยู่บนโลก ซึ่งเราเรียกว่าจักรวาลที่สังเกตได้ มันอยู่ห่างไกลออกไปประมาณ 93,000 ล้านปีแสง ในขณะที่จักรวาลพองตัวเร็วกว่าความเร็วของแสงในเสี้ยววินาทีแรกของการดำรงอยู่ สิ่งที่ตามมานั้นชัดเจน หากตอนนี้จักรวาลกำลังขยายตัวอยู่ นั่นหมายความว่าครั้งหนึ่งมันเคยต้องมีขนาดที่เล็กกว่านี้ และทำให้เราตั้งคำถามต่อไปว่าจักรวาลกำลังขยายตัวอยู่ในอะไร หรือมีอะไรที่ล้อมรอบจักรวาลของเราอยู่หรือไม่ กระแสแห่งความมืด การศึกษาจักรวาลไม่เคยหยุดนิ่ง การสำรวจและการค้นคว้าเกี่ยวกับจักรวาลที่เราสามารถมองเห็นได้นั้นเต็มไปด้วยความลึกลับและความท้าทาย แต่ยังมีคำถามที่ยิ่งใหญ่กว่าเกี่ยวกับจักรวาลที่อยู่เหนือสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ นักวิทยาศาสตร์ได้นำเสนอสมมติฐานต่างๆ เกี่ยวกับขนาดและลักษณะของจักรวาลที่แท้จริง และหนึ่งในปริศนาที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ การศึกษาเกี่ยวกับกระแสแห่งความมืด หรือ Dark Flow ซึ่งอาจหมายถึงการมีอยู่ของสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็น หรือเข้าใจได้ในปัจจุบัน มีอะไรอยู่ด้านนอกของจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวไว้อยู่หลายแบบ บางคนเสนอว่าจักรวาลที่เราสังเกตเห็นได้นั้น ความจริงมันอาจจะมีขนาดเล็กกว่าจักรวาลในตอนนี้ก็เป็นได้ ไม่ก็จักรวาลที่สังเกตเห็นได้นั้น ก็มีขนาดเท่ากับตัวของมันเอง หรืออาจจะเป็นอย่างที่หลายคนคิด จักรวาลที่แท้จริง อาจมีขนาดใหญ่กว่าจักรวาลที่สังเกตเห็นได้เลยทีเดียว แต่การจะพิสูจน์แนวคิดทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ยากสุดๆ แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เลย แนวคิดหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าจักรวาลมีรูปร่างแบบไหนกันแน่ อย่างง่ายที่สุดก็คือการทดสอบด้วยการตรวจสอบแสงที่เดินทางมาหาเราว่าเดินทางด้วยเวลาที่เท่ากันหรือไม่ นักจักรวาลวิทยาไม่แน่ใจว่าจักรวาลนั้นใหญ่ไร้ขอบเขต หรือมีขนาดใหญ่มากเพียงใด ซึ่งในการวัดขนาดของจักรวาลนั้น นักดาราศาสตร์จึงต้องพิจารณาถึงความโค้งของมันแทน พอล เอ็ม ซัตเตอร์ นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์กล่าวว่า เส้นโค้งเรขาคณิตบนสเกลขนาดใหญ่ของเอกภพบอกกับเราเกี่ยวกับรูปร่างโดยรวมของมัน ถ้าจักรวาลแบนในทางเรขาคณิตอย่างสมบูรณ์ มันก็สามารถมีขนาดเป็นอนันต์ได้ แต่ถ้ามันโค้งเหมือนกับพื้นผิวของโลก มันก็จะมีขนาดปริมาตรที่จำกัด การสำรวจรูปทรงของจักรวาลเป็นหนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจที่สุดในทางดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ เพราะมันเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจว่าจักรวาลมีรูปร่างและขนาดอย่างไร และมันจะส่งผลต่อการศึกษาความเป็นไปได้ต่างๆของจักรวาลได้อย่างไร ความสำคัญของความโค้งในจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้แนวคิดของความโค้งเพื่อมาศึกษารูปร่างของจักรวาล ความโค้งนี้สามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภทหลักๆ ดังนี้ 1. จักรวาลที่โค้งไปข้างหน้า จักรวาลที่มีความโค้งไปข้างหน้า ก็อย่างเช่นพื้นผิวของทรงกลม มันจะมีขนาดที่จำกัด และสามารถปิดได้เป็นวงกลม ประเภทที่ 2 จักรวาลที่โค้งไปข้างหลัง จักรวาลที่โค้งไปข้างหลัง ก็อย่างเช่น เรขาคณิตบนผิวแบบอานม้า หรือ Hyperbolic Geometry มันจะมีรูปร่างที่แผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และมีขนาดใหญ่กว่าที่คาดการ และประเภทที่ 3 จักรวาลแบน ในจักรวาลที่มีความแบน รูปร่างของจักรวาลจะเป็นเส้นตรงเมื่อมองไปในระดับที่มีขนาดใหญ่ และกฎของเรขาคณิตแบบยูคลิดก็ใช้งานได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจักรวาลจะมีความแบนในระดับที่สังเกตได้ แต่ขนาดของมันก็อาจไม่มีขีดจำกัด การวัดความโค้งของจักรวาล การศึกษาความโค้งของจักรวาลนั้นยากและท้าทาย นักดาราศาสตร์ใช้หลายวิธีเพื่อประเมินความโค้งของจักรวาล เช่น การศึกษารังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ รังสีไมโครเวฟพื้นหลังนี้เป็นการแผ่รังสีที่เกิดขึ้นมาจากบิ๊กแบง ซึ่งเราสามารถตรวจวัดความไม่เป็นระเบียบของมันได้ เพื่อศึกษาถึงความโค้งของจักรวาล การศึกษาแสงจากกาแล็กซี่และซูเปอร์โนวา การวัดความสว่างของซูเปอร์โนวาและการวัดการกระจายตัวของกาแล็กซี่ช่วยนักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงการขยายตัวของจักรวาลและรูปทรงของมัน การสำรวจการกระจายตัวของสสารมืด แม้ว่าสสารมืดจะไม่สามารถมองเห็นได้ แต่มันก็มีผลกระทบต่อแรงโน้มถ่วงของจักรวาล การศึกษาการกระจายตัวของมันจะช่วยทำให้เราเข้าใจถึงความโค้งของจักรวาลได้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์จากการศึกษา ข้อมูลจากการสำรวจและการศึกษาเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าจักรวาลที่เราสามารถสังเกตได้นั้นอาจมีลักษณะที่แบนในระดับที่กว้างขวาง แต่มันก็อาจมีความโค้งเล็กน้อยในบางพื้นที่ ข้อมูลเหล่านี้นำไปสู่ความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้น เกี่ยวกับลักษณะของจักรวาล และสามารถช่วยคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคตของจักรวาลได้ เช่นหากจักรวาลของเรามีลักษณะที่แบนราบ จักรวาลในลักษณะเช่นนี้จะแบนในระดับที่กว้างขวาง ซึ่งมันก็หมายความว่าเราจะมีจักรวาลที่มีการขยายตัวอย่างไม่มีขีดจำกัด และมันก็สามารถขยายตัวไปได้เรื่อยๆ หากจักรวาลมีลักษณะที่โค้ง การศึกษาอาจแสดงให้เห็นว่าจักรวาลมีขนาดที่จำกัด และอาจมีขอบเขตที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ การสำรวจในอนาคต การสำรวจรูปทรงของจักรวาลยังคงเป็นงานที่กำลังดำเนินอยู่ นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาวิธีการใหม่ๆและใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเพื่อศึกษาถึงความโค้งของจักรวาลให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น การพัฒนานี้จะนำไปสู่การค้นพบที่สำคัญเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลและสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากขอบเขตที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ แต่ยังมีข้อสังเกตอีกประการหนึ่ง หากแสงที่เดินทางมาจากกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลหนึ่งใช้เวลาเดินทาง 9,000 ล้านปีเพื่อมาถึงโลก แต่ขณะที่แสงเดียวกันใช้เวลาเพียง 4,000 ล้านปีในการเดินทางมาจากทิศทางตรงกันข้าม นั่นก็อาจบ่งชี้ว่าจักรวาลมีรูปทรงที่ไม่เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ อย่างไรก็ตามข้อมูลในปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าจักรวาลของเรากลับมีความแบนอย่างสมบูรณ์แบบจริง และในปี 2013 นักวิทยาศาสตร์จาก NASA ก็พบสิ่งผิดปกติที่เรียกว่ากระแสแห่งความมืด การค้นพบนี้เกิดขึ้นจากการสังเกตการเคลื่อนที่ของกาแล็กซีบางแห่งในขอบเขตของจักรวาลที่เราสามารถสังเกตได้ การเคลื่อนที่ของกระจุกดาวบางแห่งมีความเร็วที่ไม่สามารถอธิบายได้จากการขยายตัวของจักรวาลเพียงอย่างเดียว อเล็กซานเดอร์ คาลินสกี้ จากศูนย์การบินอวกาศก็อดดาร์ดของ NASA กล่าว การกระจายตัวของสสารในจักรวาลที่สังเกตได้ไม่สามารถอธิบายถึงปรากฏการณ์นี้ได้ กล่าวง่ายๆก็คือ ตรงสุดขอบของจักรวาลที่สังเกตได้ นักวิทยาศาสตร์ได้มองเห็นกาแล็กซีบริเวณนั้นบางแห่งมีอาการแปลกๆ แทนที่มันจะห่างออกไปอย่างคงที่ แต่มันกลับแกว่งเล็กน้อยในทางที่อธิบายไม่ได้ พวกเขาเชื่อว่ากาแล็กซีหรือวัตถุดังกล่าวได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากจักรวาลของเรา และอะไรที่อยู่ข้างนอกนั่นก็จะต้องมีขนาดใหญ่พอที่จะสร้างกระแสแห่งความมืดหรือ Dark Flow ตามที่นักวิจัยได้ตั้งชื่อไว้ มันอาจบ่งบอกไปในว่าจักรวาลของเราไม่ได้ราบเรียบอย่างสม่ำเสมอตามที่คิดกัน และงานวิจัยดังกล่าวก็ได้สร้างการถกเถียงขึ้นมาแทบจะในทันที บางคนเชื่อว่าเลยไปจากจักรวาลที่สังเกตได้ออกไป ก็จะมีกาแล็กซี่ ดวงดาวและวัตถุอื่นอยู่อีกเช่นกัน เพียงแค่แสงเหล่านั้นไม่สามารถเดินทางมาถึงโลกของเราได้ ขณะที่บางคนคิดไปไกลกว่านั้นจริง และบอกว่ามันอาจเป็นจักรวาลอื่นที่กำลังสัมผัสกับจักรวาลของเรา มันอาจเป็นอะไรก็ได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมของสสารและพลังงานจำนวนมาก หรือการบิดเบี้ยวแปลกๆจากสิ่งที่สร้างแรงโน้มถ่วงอย่างรุนแรง หรือไม่ก็เป็นอะไรที่เรายังไม่รู้จักในปัจจุบัน กระแสแห่งความมืดยังคงเป็นที่ถกเถียงและยังหาหลักฐานได้อย่างยากเย็น ทว่าก็มีอะไรที่ทำให้มนุษย์ต้องกังวล อาจเป็นไปได้ว่าจักรวาลสามมิติของเราฝังอยู่ในโครงสร้างหลายมิติที่มีขนาดใหญ่กว่า แต่ก็ไม่เป็นไรเลย เอ็มชัตเตอร์บอก มันอาจเป็นส่วนหนึ่งของแบบจำลองทางฟิสิกส์ที่แปลกใหม่ แต่ในปัจจุบันเรายังไม่มีวิธีทดสอบสิ่งนั้น ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของจักรวาลในแต่ละวันจริง พวกเขาหวังว่าสักวันหนึ่งในอนาคต พวกเขาจะมองเห็นหลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้ ไม่ว่าจักรวาลที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถมั่นใจได้เลยก็คือ ความใคร่รู้ของมนุษย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน สรุป จากที่ได้กล่าวถึงว่ามีอะไรอยู่ด้านนอกของจักรวาล เราสามารถสรุปได้เป็น 5 ข้อสำคัญดังนี้ 1. จุดกำเนิดของจักรวาล เมื่อประมาณ 13,800 ล้านปีก่อน จุดเล็กๆ จุดหนึ่งได้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว และเกิดเป็นจักรวาลในเหตุการณ์ที่เรียกว่า Big Bang แต่ก่อนหน้าที่ทราบเรื่องนี้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยเชื่อว่าจักรวาลคงตัวและไม่มีการขยายตัว 2. การขยายตัวของจักรวาล ในปี 1929 เอ็ดวิน ฮับเบิลพบว่าจักรวาลกำลังขยายตัว โดยที่กาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลออกไปจะเคลื่อนที่ออกไปจากเราเร็วขึ้น 3. จักรวาลที่สังเกตได้ จากการตรวจวัดรังสีพื้นหลังไมโครเวฟของเอกภพ เราพบว่าจักรวาลมีอายุประมาณ 13,800 ล้านปี แต่ขนาดของจักรวาลที่สังเกตได้นั้นมีขนาดใหญ่ถึง 93,000 ล้านปีแสง เนื่องจากการขยายตัวของจักรวาลนั่นเอง 4. ความลึกลับของจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจว่าจักรวาลนั้นมีขนาดใหญ่แค่ไหน หรือมีรูปร่างอย่างไร การตรวจสอบแสงที่เดินทางมาจากกาแล็กซีต่างๆ สามารถช่วยเราทราบถึงรูปร่างของจักรวาลได้ และผลจากการตรวจวัดก็พบว่าจักรวาลของเราในตอนนี้มีความแบนอย่างสมบูรณ์ 5. กระแสแห่งความมืด นักวิทยาศาสตร์ของ NASA พบว่ามีกาแล็กซีบางแห่งมีการเคลื่อนที่แบบแปลกๆ ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากอิทธิพลของบางสิ่งที่อยู่นอกจากจักรวาลที่สังเกตได้ ซึ่งบางคนเชื่อว่าอาจเป็นจักรวาลอื่นที่กำลังสัมผัสกับจักรวาลของเรา ปริศนาเหล่านี้ยังมีคำตอบที่ไม่แน่ชัด นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์จะนำไปสู่การค้นพบที่สำคัญอื่นได้อีกในอนาคต